สอดให้ไปพบกับบิ๊กนักการเมือง แล้วก็มีกระแสข่าวว่าเนี่ยคนตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวจะได้เป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคการเมืองในขณะนั้น แล้วก็มีรายงานได้ว่าภรรยาของนักการเมืองชอช้างคนตรงกลางเนี่ยก็ไปที่ไร่ภูนับดาวบ่อยๆ สนิทกับนางสาวชอช้างหวานใจบิ๊กนักการเมืองเป็นอย่างมาก นี่คือสิ่งที่คุณธนดลบอกมา แล้วคุณธนดลบอกด้วยนะครับว่าโอเค10 ล้านที่ศรีสวัสดิ์เขาชี้แจงเนี่ยก็พอเข้าใจได้ แต่ก็ต้องตั้งคำถามต่อนะว่า แล้วนางสาวชอช้างเนี่ยเอาเงินมาจากไหนไปซื้อหุ้นกู้ถึง10 ล้านบาท เงินสดไหมหรือโอนหรืออย่างไร ถ้าเกิดว่านางสาวชอช้างบอกว่าอ๋อได้มาจากการทำบริษัทของตัวเอง2 บริษัท มาถูกต้องตามกฎหมาย คุณก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่างบดุลคุณส่งเป็นยังไง การเสียภาษีเป็นยังไง ที่มาของรายได้เป็นยังไง คุณธนดลบอกว่าไม่เกิน2 สัปดาห์น่าจะมีความชัดเจน แต่แน่นอนนะครับ ผู้บริหารสปก.โดนพาดพิงเยอะทำเอกสารชี้แจงทันทีนะครับ สาระสำคัญก็คือว่า พบว่ามีเกษตรกร2 ใน 3 รายที่ขออนุญาตใช้ที่ดิน ไปใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์นะครับ จึงขอความร่วมมือให้หยุดประกอบกิจการจนกว่าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินของสระบุรี จะได้พิจารณาทบทวนคำสั่งให้เป็นที่ยุติต่อไป แน่นอนว่าหลายคนก็เชื่อมโยงแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะหวานใจอดีตรองนายกชอช้างเนี่ย เกี่ยวพันกับใครนักข่าวก็โทรไปถามนะฮะอดีตรองนายกคนหนึ่งก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ลุงนั่นเอง ลุงรับสาย ลุงบอกว่าไม่มีอะไร ไม่เคยทำอะไรผิดนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในข่าวนี้ คนเขาก็เชื่อมโยงว่าเป็นการแก้แค้นทางการเมืองหรือไม่ เพราะคุณธนดล ที่เป็นคนต้นเรื่องในการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ย คุณธนดลก็เป็นสายของผู้กองธรรมนัสแล้ววันนี้คุณจำได้ไหมผู้กองธรรมนัสกับพลเอกประวิตรเขาก็แยกทางกันแล้ว นี่นะฮะนักข่าวก็เลยไปถามอาจารย์แหม่มณฤมลพินโยสินวัฒน์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีเกษตรในปัจจุบันก็เป็นสายของผู้กองธรรมนัสเช่นกัน อาจารย์แหม่มยืนยันไม่ใช่เรื่องแก้แค้นทางการเมือง ทั้งหมดเนี่ยทำมาก่อนที่เธอจะมารับตำแหน่งแล้วนะฮะเอาเดี๋ยวจับตาในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้คุณผู้ชมครับ วันพฤหัสที่ 12 ธันวาคม คุณธนดลกับผู้การจรูญเกียรตินะฮะจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบไร่ภูนับดาว จากนั้น 13 ธันวาคม กรรมาธิการที่ดิน และเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และสปก.ก็จะลงไป ตรวจสอบที่ไร่ภูนับดาวเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ